Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath.
คำเตือน คลิปนี้อาจมีการใช้คำหยาบ ถ้าต้องการดูให้สนุกสนาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ
เฮ้ยขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนายOatCraftและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ AudioSurf นะครับโอเคมาเล่นกันเลยดีกว่า ผมเล่นแค่ easy ก่อนตอนแรก ยังไม่ค่อยคล่องเลยครับ เลือกเพลง เกมนี้เป็นเกมแนว เขาเรียกว่าไม่รู้มั่วๆเอาครับ แล้วมาเรามาเลือกเพลงนะครับ เกมนี้เขาให้เลือกเพลงจากในเครื่องนะครับ โอ้ <coughs> เดี๋ยวได้นะครับ ไม่ค่อยสบายครับ ช่วงนี้เป็น ไอทั้งวันเลย เพลงอะไรดี ดีก็ ครับ เพลงเขาเสียได้ของครับ เพลงครับ รออะไรครับ กดเพลงครับ รอเร็วเดี๋ยวครับ เยี่ยม นี่แหละครับเราคงรู้จักกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ ไม่ได้ยากอะไรเลย เล่นเข้าไปมันก็ ง่ายๆ จิ๊บๆนะครับ ไปตามทางโยกไปครับ ห้ามไปเก็บไอ้ สีเทาๆนะครับ เก็บไอ้ที่มันเป็นสีอะนะ แต่ยิ่งถ้าแบบ ยากๆขึ้นมัน เอ้า โอ้ เฟล สุดๆ โอ้ยเจ็บคอป่ะ ครับ ไปตามทางครับ จากฝันของใครอย่างเธอก็มองไม่ได้หรอก ก็มองอย่างเดียวไม่ได้หรอก เพราะคนโดนใจอย่างเธอถ้าไม่คุยกับเธอ ฉันเสียดายของไปเธอผ่านไปไม่ได้หรอก โอ้ย <coughs> ไอ้แม่งเจ็บอะไรนักหนาวะเนี่ย นะครับ เราก็โยกโยกไปครับ เก็บไอ้พวกนี้ จนจบเพลงอ่ะ แล้วก็จะรวมสกอร์แล้ว เอา 7นะครับ มันก็จะบวกคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งไกลยิ่งบวกเยอะนะ อันนี้บวก 66อะ ตอนแรกเห็นบวกแค่ 11 เองมั้ง เป้าปับปับ เสียงอะไรวะ นะครับเก็บไม่หมดนะครับ ไม่พลาดอ่ะเอ้ย อุ้ยชิปไอ้เหี้ย โอ้ไปโดนสีเทา เย็ดเค้ก นะครับ ตามทาง มันวิ่งให้เองนะครับเราแค่เลื่อนเมาส์อย่างเดียวนะครับเกมนี้ ไม่ได้ยากอะไรเลย หาโหลดกันได้นะครับหรือว่าจะสนับสนุนของแท้ซื้อผ่าน Steam ก็ได้ราคาอยู่ที่ประมาณ300นะครับ เท่าที่ผมจำได้น่าจะใช่นะ300จำไม่ได้ละ ผมเคยไปดูอยู่เกมนี้ นะครับปับปับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่น3ระดับเลยแล้วกันนะผมจะเล่น easy medium hard นะครับ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีการใช้คำหยาบ ถ้าต้องการดูให้สนุกสนาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ
โอ้ยโห เย็ด เกือบโดน นะครับไปเรื่อยๆครับ โยกซ้ายโยกขวาไป อย่างนั้นละเยี่ยม เยี่ยมนะครับเยี่ยม นะครับ จะจบแล้วครับ จะจบแล้ว โอ้โหยังเห็นบวก10บวก66เท่าเดิมอยู่เลยอะ ไม่ช่างแม่งเถอะ เฮ้ยพลาดได้ไงวะ นี่ก็แสดงถึงความกากครับ นี่ครับจบไปครับ
Every song has its own high scoreboard.
เพลงก็ไม่เต็มนะครับ เพลงเจ๊งครับ
Here are the top internet scores for this song.
continue ไปครับ
Want to compete?
นะครับเรามาต่อกันที่
Log in.
medium นะครับ เพลงอะไรดีวะ <coughs> One More Night ไม่เอาอะไม่ชอบ เพลงก็มีอยู่แค่นี้จะไปไหนล่ะ อันนี้นี่วะอันนี้ก็มีนี่วะ เพลงอะไรนี่ นี่เลย Sorry for party rocking ครับกดเพย์ เรามาเบอร์กันต่อเลย RM Fly โอ้มาถึงก็ให้เก็บแล้ว อุ้ย ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยไปเก็บโดยสีเทาๆอีก เร็วครับ ไม่อยากรู้เหมือนกันว่ามีเดียมมันแตกต่างกับไอ้นี่ไอ้เหี้ยนั่นยังไงนะ อ๋อถ้าเราโดนสีเทาๆแล้วมันบล็อกไอ้ช่องไอ้ที่เราเก็บหมดนะครับ น่าจะแบบ game over อะไรอย่างเงี้ยมั้ง อ้าวไม่นี่หว่า น่าจะเอาไปลบคะแนนมั้งผมก็ไม่รู้มั้ง ครับเราก็เล่นแบบโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์ อ้า โดนเนี้ย นะครับ แม่งยากครับ โอ้ เฮ้ยมันเก็บกูเก็บสีเทาจนจะเต็มแล้ว นะครับ พยายามอย่าโดนสีเทาดีที่สุด ไปเรื่อยๆครับเมื่อยก็ไม่ต้องพัก ก็เล่นไปจนกว่าจะจบเพลงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับโอ้สีเทาหายหมดแล้วครับตอนนี้ เนี่ยมันเร็วตามเพลงนะครับไอ้เนี้ย โอ้ เหี้ยโอ้ เออเออ นะครับโอ้ยโอ้ยเกือบโยกไปทางซ้ายแล้ว Sorry for party rocking ฮิวยาฮู โอ้ ฮิวเอา โดนสีเทาอีกแล้ว ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ เออ เฮ้ย โอ้ โอ้ ใจเย็นพวกใจเย็นพวกอุ้ยอุ้ยเกือบโดน ยอดเยี่ยมเอ้า โอ้ แม่งเร็วจนมึนหัวเลยนะครับ นี่ขนาดระดับมีเดียมนะครับเนี่ย แล้วถ้าระดับ hard จะขนาดไหนนะครับ โอ้นี่ไง ครับ ในนี้มันคืออะไรวะ Sorry for party rocking ครับ เย้ลง ชนสีเทาอีกแล้วอะ บ่งบอกถึงความกากของผมนะครับ เกมนี้ เฮ้ยโย แหมเป็นคลื่นดนตรีเลยไหม ครับ ยิวยิวยิว ยิวฟิวจบครับ ครับ เรามาเล่นต่อกันที่ระดับ hard เลยครับ เพลงนี้แหละครับ เพลงนี้ครับ ไม่รู้จะมีเนื้อไอ้เนี่ยหรือเปล่านะไอ้ที่เก็บหรือเปล่านะ แต่เพลงแวมบอลไนท์มันไม่มีอะผมลองเล่นไปแล้ว อือหือ เหรียญทองนี่ต้อง53,000เลยเหรอเนี่ย หมื่นเดียวก็พอแล้วของเราอะ ครับ มาต่อกันที่ อ้าว เพลงอะไรวะ ทำไมมันขึ้นอันนาวกันนะ โอเคครับ ไปครับ go เก็บทีดาวกระจายครับ เริ่มเร็วครับ โอ้โห เย็ด อ้าวเหี้ย เนี่ยอันนี้คือระดับ hard นะครับ ก็น่าจะรู้นะครับ ระดับ hard แม่งเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่เคยหวั่นนะครับ เล่นได้หมดอะ ไม่ว่าจะ hard อะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้คะแนนนักเท่าไหร่ครับ บอกเหรียญทอง 50,000 นะครับ ผมว่าผมหมื่นเดียวก็โอเคละ โอ้ รอไป2เลย โอ้ย 3 4 โอ้ย เรียบร้อยครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ มาเล่นต่อไปครับ นี่คือจุดจบของ OatCraft นะครับ เป็นเงี้ยครับ แดกสีอันนี้ไป โอ้เนี่ยครับ แดกไป นั่นไงเรียบร้อยครับ จบ อ้าว อ้าว อ๋อ respawn ใหม่นะ คือเล่นใหม่นะครับ ครับ มาแล้ว ถ้าไอเราเก็บสีเทาๆ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เก็บสีเทาๆเต็มนะครับ มันจะทำการ เหมือนกับเราเกิดใหม่ครับ โอ้ นี่ไง รอแดกไปกี่อันแล้วเนี่ย โอ้ยากมากครับ ระดับ hardcore เนี่ย ไม่ไหวอ่ะ จะถึงหมื่นไหมวะไอ้เหี้ย โอ้ย ไปแล้ว นะครับ ขึ้นนะ โอ้ย โอ้ย แดกไปอีกอันหนึ่งแล้วสีเทา โอ้ย แดกไปอีกอันหนึ่งครับ โอ้ย เกือบแดกอีกอันหนึ่ง เย็ด เฮีย โอ้โห แม่งเร็ว เฮ้ย งงไอ้เหี้ย แม่งงงกับเสียงดนตรี ครับ โห สีเทาแม่งเยอะสัตว์เลยว่ะ นี่แดกไปอีกอันหนึ่งละ เริ่มตันแล้วสัตว์ช่องกูเริ่มตันแล้ว เฮีย หายไปเลยทีเฮ้ย เฮ้ย เฮียเดี๋ยวกูแพ้ จะจบเพลงแล้ว จะจบเพลงแล้ว จะจบแล้ว จะจบแล้วครับ ว่าแต่แม่งมีแถมอีกแน่นอนเลย เพลงนี้แม่งโหลดมา เฟลเยอะครับเพลงนี้ ยังไม่ได้ตัดออกเลย กูโหลด MV มาเย็ดเป็ด แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเพลงอะไรก็ไม่รู้ครับ มาเสริมอีกอันหนึ่ง นี่ครับ นั่นไงครับ มาต่อครับ แล้วเราก็แดกสีเทาไปให้หมดครับ ฟิวจบครับ ครับ แล้วก็เล่นกัน ครบหมดทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ easy ยัน medium ยัน hardcore นะแม่งเล่นให้หมดเลยครับ แล้วพวกนี้มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ สงสัยจะเล่น2คนนะครับอันนี้ ครับก็ขอจบ เกม Audiosurf ไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ